โดยฟังก์ชัน Red Clipper นะคะ จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ เพราะเป็นลิขสิทธิ์ของทาง Fracarro เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการไฮโซโชว์ของ แล้ววันนี้นะคะไปก็จะมารีวิวสินค้าตัวนี้เลยค่ะ เจ้านี้นะคะเป็นบูสหัวเสานะคะ ชื่อว่า แมป โฟร์ อาร์ ยู แอล ที อี เจ็ดร้อย plus นะคะ ไปดูกันเลยว่าข้างในมีอะไรกันบ้างค่ะ หลายๆ คนคงมีข้อมูลกันอยู่แล้วนะคะว่า booster นะคะทำหน้าที่ขยายคลื่นสัญญาณให้มีความแรงมากขึ้น เพื่อที่จะต่อเข้ากับ splitter หรือ tap off ในการแบ่งสัญญาณนั่นเองค่ะ ซึ่งหน้าตาและดีไซน์ของเขานะคะ ก็คือบ่งบอกถึงความเป็น Fracarro จากอิตาลีเลยค่ะ ก็คือจะมีความหรูหรานะคะ และก็ความเรียบง่ายค่ะ นี่ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเจ้าตัวนี้ค่ะ มันต้องไปอยู่ภายนอกอาคารนะคะ บนดาดฟ้าหรือใกล้เสาอากาศมากที่สุด เพื่อที่จะขยายสัญญาณจากต้นทางให้ได้มากที่สุด เขาเลยต้องออกแบบให้มีลักษณะที่ทนแดดทนฝนแล้วก็กันน้ำ เพราะฉะนั้นนะคะเขาก็เลยมี power insert ตัวนี้ค่ะ เอาไปติดตั้งภายในอาคาร เพื่อที่จะส่งไฟเลี้ยงเข้าสู่บูสหัวเสาที่อยู่ต้นทางนั่นเองค่ะค่ะในส่วนของบูสหัวเสานะคะ ก็ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่หันด้านหลังมานะคะ จะเห็นตรงนี้นะคะอ่ะเรากดไปนะคะ ปึ้งอ่าออกมาได้แล้วนะคะ ก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะ โดยภายในนะคะก็จะมีอยู่ สอง พอร์ตด้วยกันนะคะ ที่สามารถเสียบสาย อาร์ จี ได้นะคะ ก็คือจะเป็นพอร์ต Input นะคะ ก็จะเป็นด้านนี้เลย แล้วก็พอร์ต Output ออกด้านนี้ค่ะ โดยที่พอร์ต Output นะคะ นอกจากเป็นสัญญาณขาออกแล้วนะคะ ยังเป็นพอร์ตที่ทำหน้าที่รับไฟเลี้ยงมาจาก Power Insert ส่วนพอร์ต Input นะคะทำหน้าที่รับสัญญาณมาจากเสาอากาศนั่นเองค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่มาคู่กันกับบูสหัวเสานั่นคือ พี เอส ยู ซึ่งมีลักษณะของการต่อสายพอร์ตด้านขวาสุดจะเขียนว่า Out ดี ซี ทำหน้าที่ปล่อยไฟไปให้บูสหัวเสาและรับสัญญาณพร้อมกันในเส้นเดียว ส่วนพอร์ตที่เขียนว่า ที วี สอง พอร์ต เอาไปต่อกับ splitter หรือส่งต่อไปยังอุปกรณ์ต้นทาง เอช เอ็น ค่ะ โดยเจ้าตัวนี้นะคะจะมีคุณสมบัติเด่นๆอยู่ สาม ข้อด้วยกันค่ะ มีอัตราการขยายสูงถึง สี่สิบสอง ดี บี และสามารถปรับเร่งลดได้ทั้งหมด สิบห้า ดี บี มีวงจรฟิลเตอร์ที่สามารถตัดสัญญาณรบกวน แอล ที อี สี่ จี แล้วก็ ห้า จี และมีวงจร Clipper Technology ค่ะ โดยฟังก์ชัน Red Clipper นะคะ จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ เพราะเป็นลิขสิทธิ์ของทาง Fracarro เลยค่ะ มันเป็นวงจรนะคะที่ทำหน้าที่ควบคุมขยายสัญญาณอัตโนมัติสำหรับในกรณีที่สัญญาณ Input แรงเกินไปค่ะ และเพื่อให้เห็นภาพได้ง่าย เราติดตั้งเสาอากาศดิจิตอลนะคะ รับคลื่นสัญญาณได้ความแรงเท่ากับ หกสิบ ดี บี และตัว booster ขยายสัญญาณเพิ่มอีก สี่สิบ ดี บี ก็จะส่งสัญญาณออกเป็น หนึ่งร้อย ดี บี พอดี แต่วันใดวันหนึ่งนะคะ สัญญาณในอากาศเกิดแรงขึ้น ต้นทางเสาอากาศรับได้ที่ แปดสิบ ดี บี แล้ว booster ที่เราเคยปรับขยายสัญญาณที่ สี่สิบ ดี บี เท่าเดิมเนี่ย ก็จะกลายเป็นว่าสัญญาณที่ถูกส่งออกไปจะมีความแรงสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี บี เกินกว่าค่าที่ตัว booster เองจะสามารถทำงานได้ตามปกติ หรือที่เรียกว่าค่า saturate นั่นเอง ทำให้สัญญาณใช้งานไม่ได้ ดังนั้นเลยต้องมีวงจรมาควบคุมความแรงของสัญญาณ Input เจ้าตัวนี้นะคะเหมาะกับธุรกิจอาคารสูงนะคะ คอนโดนะคะ โรงแรม หอพักที่มีการติดตั้งเสาอากาศดิจิตอลแล้วรับสัญญาณได้ไม่แรงมากพอที่จะสามารถส่งไปยังระบบห้องส่งที่อยู่ไกลจากจุดติดตั้งเสาอากาศได้ หรือติดตั้งเสาอากาศแล้วนะคะ แล้วเจอปัญหาสัญญาณรบกวน ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณโทรศัพท์มือถือ แอล ที อี นะคะ สี่จี หรือ ห้าจี เจ้าตัวนี้ค่ะก็จะสามารถแก้ปัญหานี้ได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ปายด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ